กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าด้วยนะคะ แอดมินก็จะมาสรุปแนวทางของเมื่อวานกันก่อนนะคะฮานอยสูตรจริงใจนะคะ ซึ่งเข้ามาแล้ว 48 งวดซ้อนนะคะ แอดมินก็ให้เด่นไปที่ 9 กับ 8 นะคะสำหรับสายวิ่งก็จะมี 2 7 5 6 นะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยพิเศษนะคะ 44 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง 77 นะคะ พี่น้องจ๋าก็หลุดไปนะคะ แอดมินก็จะมี 88 นะคะ แต่ไม่มานะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนนอยปกตินะคะมานะคะ พี่น้องจ๋ามานะคะ มาตัวตรงนะคะ 81 นี่เมื่อวานก็มาวันนี้ก็มางงมากเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วน ล่างนะคะ 62 นะคะ ในนี้หลุดนะคะ ตัวเจาะแต่ว่าในตารางมานะคะ 62 นะคะ อ๋อ 77 ก็มาพี่น้องลืม สายวิ่งนะคะ ในตารางบางทีนะคะ ถ้าใครจับคู่เป็นนะคะมานะคะ พี่น้องจ๋า นอย VIP นะคะ 02 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งมานะคะ 47 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋าสรุปเข้ามา1นอยนะคะ มาบนนะคะ 81 กับในตาราง 62 นะคะ ก่อนจะไปรับชมของวันนี้นะคะ ฟังคำเตือนสักนิดหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แนวทางฮานอยของวันที่ 3 นะคะ เดือน 7 นะคะ สูตร จริงใจนะคะ จริงใจ 100% นะคะ แอดมินก็ให้เข้ามาแล้ว 49 งวดซ้อนนะคะ วันนี้แอดมินจะให้เด่นไปที่ 3 กับ 5 นะคะ เด่น สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี มี 9 มี 0 มี 1 มี 2 นะคะ เรามาเจาะ 3 กันเลยจ้า ก็จะมี 30 31 33 35 37 39 นะคะ ส่วนเด่น 5 นะคะ ก็จะมี 50 51 52 54 55 แล้วก็ 59 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะมี 35 39 ส่วนเด่น 5 ก็จะมี 51 54 59 นะคะ ตัวที่ชอบนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ แอดมินจะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เด่น 3 ก็จะมี 30 31 33 35 37 39 ส่วนเด่น 5 ก็จะมี 52 50 51 52 54 55 59 นะคะ ตัวที่ชอบเด่น 3 ก็จะมี 35 39 เด่น 5 ก็จะมี 51 54 59 นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากบ้านหลังเล็กๆ น้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆ เฮงๆ กันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า